นายเศรษฐพุฒิผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยหรือแบงก์ชาติเปิดเผยว่าแม้ว่าขณะนี้ไทยจะมีเงินทุนสำรองระหว่างประเทศเพิ่มขึ้นแต่ต้องยอมรับว่าเศรษฐกิจไทยไม่ได้แข็งแรงเท่าที่ควรจะเป็นเนื่องจากปัญหาทั้งหนี้ครัวเรือนหนี้สาธารณะที่เพิ่มขึ้นทำให้ไทยไม่สามารถไว้วางใจกับเสรีภาพการเงินในขณะนี้ได้ที่สำคัญพายุทางเศรษฐกิจกำลังมาจากปัญหาสงครามการค้าซึ่งต้องเกิดขึ้นแน่นอนแม้จะยังไม่เห็นผลกระทบที่ชัดเจนแต่เป็นความจำเป็นที่สูงมากที่ต้องรักษาเสรีภาพทางเศรษฐกิจและต้องอาศัยความร่วมมือของทุกภาคส่วนซึ่งก็เปรียบเสมือนเรือที่กำลังออกจากฝั่งแล้วเจอพายุดังนั้นทุกฝ่ายต้องทำงานเพื่อส่วนรวมหากประเทศมีปัญหาก็ไปกันไม่รอดทั้งหมดทั้งพ่อค้าเศรษฐีประชาชนดังนั้นจึงต้องช่วยกันอุดรอยรั่วนั้นส่วนกรณีเงินดอลลาร์เสื่อมค่าลงต่อเนื่องจะกระทบต่อความมั่นคงของทุนสำรองระหว่างประเทศหรือไม่ผู้ว่าแบงก์ชาติก็บอกมาว่าแบงก์ชาติมีนโยบายกระจายการถือครองเงินตราต่างประเทศเพื่อกระจายความเสี่ยงและยังบอกถึงสาเหตุที่ธนาคารกลางต่างๆต้องถือครองดอลลาร์ในสัดส่วนที่ค่อนข้างมากก็เพราะการซื้อขายกับต่างประเทศและธุรกรรมต่างๆส่วนใหญ่ใช้เงินดอลลาร์สหรัฐค่ะ